สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอพระเนื้อว่านนะครับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่รุ่นนี้ไปออกที่วัดพระธาตุน้อยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อคล้ายนั่งเต็มองค์แบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์นะครับ เจดีย์เป็นลายเส้นนะครับ นี่องค์นี้จริงๆก็เป็นเนื้อว่านออกน้ำตาลแดงนะครับผม องค์นี้ก็มีราดำขึ้นเห็นบ่งบอกถึงความเก่าด้วยนะครับ นี่คราวนี้มาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับตรงนี้กดพิมพ์ติดชัดนะครับเห็นจมูกตานะครับปากหูทั้งสองข้างนะครับชัดเจนนะครับ นี่จีวรนะครับ เป็นร่องคมชัดลึกนะครับ นี่มือประสานมือนะครับเห็นนิ้วโป้งนะครับทั้งสองนิ้วนะครับ กดพิมพ์ติดชัดมากนะครับตรงนี้ นี่ก็นั่งสมาธิอยู่นะครับ เห็นเป็นริ้วจีวรนะครับตรงหัวเข่านะครับ นี่องค์นี้ขึ้นราดำให้เห็นนะครับบ่งบอกถึงความเก่าชัดเจนดูง่ายนะครับ ตัวอักษรนะครับเขียนว่าหลวงพ่อคล้ายนะครับผม นี่ดูนะครับผืนเหรียญนะครับเรียบ มีความตึงเรียบตึงนะครับ นี่องค์นี้ดูง่ายนะครับปรากฏขึ้นราดำบนองค์พระนะครับ นี่ขอบข้างจะเป็นขอบข้างยกระดับขึ้นมานะครับ แต่ว่าองค์นี้เก็บไม่ดีนะครับก็มีการเตะออกไปบ้างนะครับ นี่ โดยรวมแล้วองค์นี้กดพิมพ์ติดชัดมากนะครับ นี่ใบหน้าพ่อท่านคล้ายชัดๆนะครับ นี่ส่วนด้านหน้านะครับผม ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับนี่เห็นเป็นเจดีย์เป็นลายเส้นเจดีย์นะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ติดค่อนข้างชัดนะครับแต่องค์นี้ลายดำขึ้นนะครับ นี่ลายดำขึ้นเป็นปื้นเลยนะครับ มวลสารก็เป็นว่านร้อยแปดนะครับ องค์จริงก็จะเห็นเป็นเม็ดดำเม็ดแดงด้วยนะครับ องค์นี้ เป็นว่านออกสีน้ำตาลแดงนะครับ ขอบด้านข้างของด้านหลังก็เช่นกันนะครับยกระดับขึ้นมานะครับ นี่ ด้านหลังนะครับผม ด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างก็แน่นแน่นเลยนะครับ มวลสารนะครับ นี่ขึ้นราดำเห็นชัดนะครับ ความเก่าดูง่ายเลยนะครับ คลาสสิกไปอีกแบบนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ นี่ พระรุ่นนี้นะครับก็เป็นการสร้างเพื่อแจกผู้มีจิตศรัทธานะครับ และผู้มาร่วมงานบุญนะครับ สร้างเจดีย์ให้กับวัดพระธาตุน้อยนะครับผม นี่ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็เป็นพระเครื่องรุ่นที่มีประสบการณ์ดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องราคาเล่นหายังไม่แพงนะครับ ยังอยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลทั่วไปนะครับ มานำเสนอกัน พร้อมด้วยวัตถุมงคลของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ นี่อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ